เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน ฮัลโหล นี่ทุกคนวันนี้เราก็มีของเล่นชิ้นใหม่มารีวิวให้ทุกคนได้ดูอีกแล้วนะครับ นี่เป็นรถขายไอศครีม โอ้โห แกะกล่องใหม่เลยนะครับ ทุกคนนี่เลย โอ้ my god ว้าว เป็นเหมือนหน้าตาเหมือนลิงเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูดีกว่าทุกคน นี่เลยทันทันทันแทนโอ้ว้าว โอ้โห สุดยอดเลยทุกคนดูนี่สิ พระเจ้าจอร์จมันยอดมากนี่ปั่นจักรยานได้ด้วยนะนี่ขาเขา อือหือเดี๋ยวดูหน้าหน่อยสิ โอ้ สุดยอดเลยเดี๋ยวนี่เดี๋ยวดูข้างล่าง ตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่ อุ้ยแบตเตอรี่ โอ้โหร่วงไปแล้วนะครับ นี่ นี่เดี๋ยวเราเอาแบตเตอรี่ใส่เข้าไปดีกว่านะ นี่มันหลุดออกมาเราใส่เข้าไปดีกว่าโอ้ยหลุดออกมาแล้ว อ้าว นี่ เดี๋ยวเอานี่ใส่เข้าไป รอสักครู่อ่าโอเค เดี๋ยวเรานี่สวิตช์ปิดเปิดตัวนี้ เดี๋ยวเรามาลองกัน โอ้ my god ดูนี่สิทุกคนโอ้โหโอ้โหโอ้โหยังไม่ตกเกือบตกเลยนะ นี่พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก โอ้โหไม่ตกไม่ตก นี่ดูซิว่าเขาจะตกไหม อ่าเดี๋ยวดูซิทุกคน แต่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  ไอศครีมมาแล้วครับ โอ้โห เกือบตกทุกคนดูดิสิ โอ้โหเขาจะปั่นลงข้างล่างอย่างเดียวเลยนี่ ดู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 ว่าเขาจะร่วงไหม โอ้ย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 โอ้โหไม่ร่วงไปนู่นแล้ว นี่มาแล้วครับ โอ้ถอยหลังได้ด้วยทุกคน ดูดูดูสิเขาว่าจะโอ้ยเจ้าร่วงแล้ว โอเค ดูนี่สิโอเคทุกคนวันนี้ ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่วันหน้า อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย